สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม วันนี้ผมจะพาไปตัดต่อ วิดีโอกับแอป capcut นั่นเองนะครับผม ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับผมวันนี้ผมจะพาไป ดูวิธีการตัดต่อวิดีโอนะครับผม แอปที่เราใช้ตัดต่อนะครับเป็นแอป capcut นะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่มีแอป capcut นะครับเข้ามาโหลดที่ Play Store ได้เลยนะครับผม เข้าไปอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ พิมพ์คำว่า capcut นะครับผมนี่ครับ ครับ แล้วก็แตะเข้าไป ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม ของผมมีแล้วนะครับผมเนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับผม อันนี้ของผมมีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ข้ามไปเลยนะครับผม นี่ก็คือแอปนี้นะครับผม capcut นะครับเห็นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม แตะเข้าไปเลย พอเข้ามาที่แอป capcut แล้วก็ เราก็แตะเข้าไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เราก็มาเลือกดูวิดีโอว่าเราจะใช้วิดีโอตัวไหน เราก็เลือกดูวิดีโอสักหนึ่งวิดีโอนะครับผม เอาวิดีโอที่เราชอบนะครับเอาเป็นว่าเอาวิดีโอนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาวิดีโอนี้นะ เราแตะไปอย่างนี้นะครับแล้วก็มาแตะที่ HD นะครับ แล้วก็เพิ่มกดเพิ่มไปที่1นะครับเราจะเลือก 2-3 วิดีโอก็ได้นะครับเอากดเราก็ แตะไปอย่างนี้ เราจะเอาวิดีโอยาวแค่ไหนก็เอาได้นะครับเลือกได้ แต่นี่ เราแค่90วินะครับ เอา อันนี้เป็นวิดีโอที่ผม ลงไปในเรียวแล้วนะครับผม1นาที49วินาที แตะเข้าไปเลย พอเราลงวิดีโอแล้วก็เราก็เลื่อนหา ให้มันพอดีนะครับกับ วิดีโอนะครับกับภาพนะครับ ข้างล่างนี้ก็เลื่อนได้นะครับเนี่ยเลื่อนได้นะครับเลื่อนไล่ซ้ายขวาเลื่อนได้นะครับ ถ้าเราจะ ตัดวิดีโอ เราก็เลื่อนเราก็ดูมุมซ้ายนะครับ ตัวเลขที่ มุมซ้ายสุดนะครับ 00.24 ฝั่งขวาก็ 01.49 เป็นความยาวของวิดีโอนะครับผม เรียวยาวประมาณ 90 วิเนาะเราก็ เลื่อนประมาณหรือ1 นาทีครึ่งนะครับ เลื่อนให้มันพอดี เลื่อนเลื่อน เลื่อน เลยละเลยละ เราเอาสักประมาณ 1 นาทีครับ33 35 35 วิก็ได้ เอาเลยมาหน่อย แล้วก็มาเลื่อนข้างล่าง แตะไปที่ แก้ไข ครับเนี่ย มันจะขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เลื่อน ไปทางซ้าย เห็นตรงแก้ไขตรง กากบาทสี่เหลี่ยมไหมครับเนี่ย เราก็แตะเข้าไปเลย แล้วขวาสุดนะมุมขวาสุดนะครับผมแตะไปที่ครอบตัดนะครับ ขยับตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันพอดีกับ รูปภาพ กับวิดีโอ มุมซ้ายสุดนะครับเราก็ มาตัดวิดีโอนะครับ ครับ ตรงแบ่งฉากตรงนี้นะครับผม มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็ลบ ได้แล้ว เรามากดบันทึกนะครับผม รอสักครู่นะครับผม เครื่องผมจะช้าหน่อยนะครับ สักครู่นะครับผม พอเราได้แล้วเราก็กดเสร็จสิ้น ครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม มาไล่ดู ก็เป็นอันเสร็จนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ